ประกาศขายที่ติดบ้านพี่เฮงแล้วผมซื้อรถคันหนึ่ง
ขายที่ซื้อรถให้คุณไม่เอาแล้วเอาไปประกอบกระสูบอยู่ที่เรื่องของเรื่อง
อยู่เนี่ย
เคสเลยอะ
นี่เคสฟ้า
มาอะไรเปลี่ยนเป็นช่องอยู่ที่
อื้อหือ
ไปพี่เฮงไปซื้อรถกลับบ้านละไม่ไปละ
ได้ได้ตัวไม่ต้องไปอะพี่ อยู่นี่แหละตีอยู่นี่แหละ
หมานไหมครับหมานไหม
ใช้เหยื่ออะไรอ่ะ
บูน
โอ้โห
หัวกะโหลก
ไอ้ตี
ขับรถคันเดิมมาเหรอ
มันน่าจะติดมาแล้วเมื่อวาน
เอานี้ดีกว่าแม่งมัน
ให้เขาขึ้น
เอากลับทำไมพี่
ไม่ต้องถาม
แค่น้องถามไม่ได้อีก
น้ำแรงที่ผายแล้วแดงปื้ดเลย
อุ้ยตายแล้ว
เบียร์ปลาขึ้นวะ
ได้อยู่
ว่าปลาขึ้นวะ
ไม่เห็นปลาเลย
เป็นไงอ่ะเสียเฮงไปแล้วเป็นไงอ่ะ ได้กี่ตัว
น้ำมันแดงจัด ไม่ได้จริง
อู้น้ำแดงพี่มอส
รองรองเท้าก็ไม่ได้เอาไฟน้ำก็ไม่ได้ เอาน้ำไปใส่ที่กอบสองขวดแล้วก็น้ำมันไม่ใสตีอ่ะ
ไอไอไอชุดนั่นอยู่ไหนชาติ
ลุงจะออกไปเลยไหมลูก
ที่ตั้งขาขาล่มอ่ะ
ฮะ
กระเป๋ากระเป๋า
จะออกไปเลยไหม
กระเป๋าลูกไหน
ไหนอ่ะ
แย่แต้มที่สอง สองเหยื่อสองตัว
โอ้โห ตัวนี้ต้องมีไซส์เก็บสี่ห้าโล กระสูบกระสูบยักษ์ นี่ไซส์ป๊อกก็ได้หลายตัวอยู่ โอ้โห โอ้โห สุดยอดอื้อหือโคตรใจอ่ะ ต้องมีไซส์ห้าโล โอ้โห ใหญ่จริง ตัวนี้ต้องมีไซส์ห้าสูบสูบยักษ์ โอ้โหปรากฏก็สวย เพียงข้ามได้แล้ว พอแล้ว
มอสว่ากิโลเล่นกับผมไหมตัวนี้
สามโล
เอาสองสองสองหนาสามสามต้นต้น
สองหนาสามต้นต้น ครบ
เพลงข้ามยัง
ให้ให้กន្លែងហ្នឹងនៅមានទៀតហ្នឹងให้
ประมาณสาม
อุ้ยเฮ้ยเอ้ย
ต่อไปแล้วเองตัวนี้มีสี่โล
เนี่ยพี่มอสบอกความสุขของคนตกปลา
ฮะ
เป็นอย่างนี้ได้ไม่ได้ช่างมัน ได้ไม่ได้ไม่รู้ ดูอย่างเดียว เมียเมียมาแล้ว ได้ไม่ได้ไม่รู้รู้อย่างเดียวครับหนีเมียมาแล้วครับ
ดูดูดูคนตกป่า
ไหนเอาไอ้เกือบสามโลเหรอสามโลกว่าเหรอเอามากินแล้วถ่ายไหมดิว่าเหยื่อนี่มันกินดี เอาเวลาเราสู้ไม่มีใครถ่ายให้เลย ห้าตัวแม่งไวน้ำเพชรตาย
นี่มาแล้ว
พลอยมากี่โลนะ
พลอยว่าเก็บสี่โลอ่ะ
พี่กอบอันนั้นเทิงเหรอสี่โล
แน่โอ้ยังไม่ตายอ่ะ
นี่ใบสีตัวปานบัวนั่งหายตะจองงอปะไอ้ไรนี่ปลาเนี่ย
ห้า โอ้โห
อ้อเห็นหำไหมปะ ไอ้สัตว์
โอ้โหดูดูดูไหนไหนเหยื่อตัวไหน
บูน บูนว่าแยก
โอ้ยตัวนี้ใหญ่ไปปรากฏ
อื้อหือเสียแห่ง
หมาน เอาเยอะโยนเลยแต่แต่มวย
เล่นไปเล่นมาขาดปัดของมันเลย
อืม
ช่างมันนี่
ไหนไหนเอาใหม่ดิ โอ้โหมีไซส์มีไซส์.